ในส่วนเทคนิคนะคะก็จะเห็นว่าตั้งแต่ฟื้นตัวกลับมาจากบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุดนะคะเมื่อประมาณปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยครั้งนี้ก็เปิดแก็บกระโดดเป็นรอบที่สามแล้วนะคะก็ถือได้ว่าแรงทั้งราคานะคะแล้วก็มูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างหนาหนาแน่นมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยก็ถือว่ากลับมายืนยันความแข็งแรงจากตัว เอ็ม เอ ซี ดี ที่ อยู่เหนือ Zero Line นะคะแล้วก็กำลังจะดึง Signal Line ให้กลับขึ้นมาเหนือ Zero Line ด้วยนะคะก็คิดว่าน่าจะยังได้แรงส่งทางบวกนะคะให้ขึ้นต่อไปนะคะที่แนวต้านเราก็มองไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดตามลำดับนะคะทั้งนี้เนี่ยถ้ามีการทำกำไรหรือการปรับฐานเนี่ยนะคะราคาก็ไม่ควรจะลงไปปิดแก็บหรือว่าต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะเราก็เลยให้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ไว้สำหรับเป็นจุดถอยสำหรับการเก็งกำไรนะคะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัวการบินไทยนะคะตัวนี้เนี่ยดีดตัวขึ้นจากการพักฐานบริเวณ สิบแปดบาทห้าสิบ นะคะบวกลบเล็กน้อยอยู่พักใหญ่นะคะแล้วก็สัญญาณจากเครื่องมือนี่ยังอิงทางบวกอยู่นะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ฟื้นตัวดีนะคะคิดว่าแนวต้านบริเวณ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะก็มีโอกาสได้ทดสอบนะคะรับ สิบเก้าสามสิบ นะคะต้าน ยี่สิบจุดห้า แล้วก็ถัดไปก็คือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก็คือ ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบ แล้วก็ cut loss ที่ สิบเก้า บาท ถัดมาเป็น เอ พี นะคะ เอ พี จะเห็นการเปิดกระโดดผ่านแนวต้าน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เมื่อวานนี้นะคะขึ้นมาก็สวยงามทีเดียวนะคะสัญญาณจากเครื่องมือก็โอเคนะคะ ตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กลับมายืนเหนือ Zero Line ได้แล้วนะคะแนวต้านถัดไปก็จะเป็นบริเวณใกล้เคียงกับ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะคะประมาณ เจ็ดบาทถึง เจ็ดบาทยี่สิบ รับ หกบาทสามสิบ คัดร้อย หกบาทสิบห้า ตัวสุดท้ายเป็นคามาดนะคะตัวนี้ก็ค่อยๆขึ้นมาช้าๆนะคะแต่มาเห็นอีกทีนี่ก็สัญญาณฟื้นตัวดีก็ก็ดีแล้วนะคะก็มีสัญญาณจากการเกิด Golden Cross ของเส้นค่าเฉลี่ยนะคะไล่ขึ้นมาเป็นลำดับนะคะจากห้ามาสิบแล้วก็มาที่ยี่สิบห้านะคะตัวของเครื่องมือนะคะยังให้ค่าบวกต่อเนื่องนะคะแนวรับก็จะอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบห้า ต้าน หกบาทสี่สิบ ถึง หกบาทห้าสิบ แล้วก็คัดลอสที่ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า ค่ะปิดประชุมในส่วนเทค